ก็มีผลนะหนึ่งสิเพื่อนร่วมงานนะคะแล้วก็สถานที่ทำงานอันนี้ก็คือหลักๆที่ช่วยพัฒนาในเรื่องของการทำงานของเรา
ถ้าเรามีเพื่อนร่วมงานที่ดีสภาพแวดล้อมที่ดีนะคะมันก็จะช่วยเราแก้ปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นอย่างน้อยก็แค่รับฟังก็ได้ละค่ะ
พนักงานเพิ่นก็เป็นกันเองนะคะเพิ่นก็นับถือแม่บ้านคือแม่ค่ะ
ก็มีความสุขบ้างได้เจอเพื่อนร่วมงานได้พูดได้คุยกันเหมือนมาเอาสังคมค่ะ
การบ่กินเหล้าได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวได้มีเวลาให้ลูกพาลูกไปเที่ยวแล้วก็มีอารมณ์ที่บ่ฉุนเฉียวนะครับก็มีอารมณ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานลองเฮ็ดเบิ่งบ่ต้องเพื่อไผครับเพื่อตัวเองที่ข้อแรกนะครับที่สองก็คือเพื่อครอบครัวนะครับ
อย่างตัวหนูเองเป็นคนที่ค่อนข้างสมาธิสั้นการได้นั่งสมาธิก่อนการทำงานก็เหมือนการตั้งสติก่อนที่จะเริ่มการทำงานมันก็จะทำให้งานของเรา มีความถูกต้อง
บางทีเรื่องงานที่เรา มีปัญหาหรือว่าเราอยากแชร์อะไรเราได้คุยกันนอกเวลางานที่ไม่ใช่เวลางานที่เราจะต้องมาเร่งรีบอย่างเงี้ยค่ะก็ได้แชร์ประสบการณ์การทำงานด้วยกันแล้วก็คุยกันในเรื่องสัพเพเหระมันก็จะผ่อนคลายก็สนุกมีความสุขในการเดินค่ะ
ในบริษัทของเราเนี่ยแต่ละช่วงเราก็จะมีคุณแม่ที่ที่เป็นคุณแม่เพิ่งคลอดนะคะอยู่อยู่ตลอดเวลาเราอยากให้คุณแม่ที่ที่เพิ่งคลอดน้องอะค่ะมีโอกาสในการได้ปั๊มนมไว้ให้ลูกทานเพราะว่าการปั๊มนมต่อรอบเราก็จะปั๊มแค่ประมาณสามสิบนาทีวันหนึ่งเราก็จะปั๊มแค่ประมาณสามรอบตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ดีมาก
ลูกสาวนะก็คือได้รับทุนการศึกษาทุกๆปีนะคะถึงช่วยได้ไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือพนักงานด้วยนะคะในการ support ค่าใช้จ่ายในครอบครัวเพราะว่าจากที่มีน้องคนแรกแล้วก็เริ่มจะมีคนที่สองก็อยากให้มีโครงการนี้อยากให้มีไปเรื่อยๆนะคะ
ก็อยากขอบคุณเจ้านายครับที่จัดทำสถานที่หรือเครื่องออกกำลังกายให้กับพนักงานทุกคนนะครับก็อยากเชิญชวนพี่ๆทุกคนพนักงานทุกคนได้มาออกกำลังกายร่วมกันหลังเลิกงานครับเพื่อเป็นการรีแลกซ์ผ่อนคลายหรือมาพูดคุยครับผม
การได้พูดคุยปรึกษากับเพื่อนร่วมงานเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบนึกถึงวิธีที่เราจะจะแก้ปัญหาจากที่เรานึกไม่ออก
แค่คนรับฟังแค่นั้นเขาก็จะรู้สึกดีขึ้น
ฟังความคิดเห็นของคนอื่นการทำงานมันก็จะราบรื่นผ่านไปด้วยดี
เราต้องช่วยกันสร้างค่ะก็คือต้องสร้างจากตัวเราเองก่อน
ถ้าทุกคนช่วยกันนะคะก็คือคิดว่าทำได้นะคะ
คือถ้าเรามีการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองพี่คิดว่ามันก็น่าจะดีสำหรับวัยคนทำงาน
ขอขอบคุณกิจกรรมดีๆนะครับจากโครงการ Happy Workplace นะครับการที่องค์กรจะเป็นองค์กรแห่งความสุขได้นะครับก็ต้องอาศัยพนักงาน ทุกท่านนะครับทุกส่วนงานนะครับที่ให้ความร่วมมือไม่ว่าจะทำในที่ทำงานนะครับหรือสามารถนำไปต่อยอดได้ที่บ้านนะครับหรือให้ครอบครัวนะครับส่งผลให้นะครับการทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับองค์กรมีความสุขมากขึ้นนะครับแล้วก็มีความรักความสามัคคีในองค์กรมากขึ้นนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีขอขอบคุณครับผม